สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราก็จะมาเล่นเกม ดัมมี่แลนด์ กันนะคะทุกคนหายไปหลายวันเลยนะคะทุกคนเรา ไปต่างจังหวัดมานะคะทุกคนก็เลยไม่ได้ทำคลิปนะคะขอโทษด้วยนะ โอ้วันนี้มีอะไรเยอะแยะเต็มไปหมดลากผมทับคืออะไรวะ ไม่รู้เรื่อง ลัคกี้กาชาเหรอ ไม่มีกาชาดิ หมดแล้ว โอ้ได้กรอบ ฮาโลวีนเฮ้ยอยากอันนี้ให้มันเป็นคริสต์มาสแล้วอะ challenge แข่งสดเหมือนเดิมโอเคทุกคน วันนี้มีซื้อฟรีไหม อ๋อ นี่ไง free spin มีกิเลนไวเอทสองเกมเหรอ ซื้อฟรีกิเลนดีกว่าทุกคน วันนี้เรามีงบ 5M นะคะทุกคนซื้ออะไรดี โอเคแต่ก่อนจะไปเริ่มนะคะก็บอกก่อนว่าเกม ดัมมี่แลนด์ เป็นเกมเล่นฟรีไม่เกี่ยวกับเว็บพนันนะคะทุกคน เอา ซื้อ1 ล้านไปก่อนละกัน ลองดูซิ ไป ได้เสียงดังไหมเนี่ย อุ้ยได้14หมุนเลยเหรอ โอ้ยจ่ายหน่อย เอามาจ่ายก่อน เอาโอ้ย10คิวดิ โอ้ โอ้23หมุน จะจ่ายเท่าไหร่โอ้25หมุนแล้วอะ ให้หมุนเยอะมากโอ้26หมุนแล้ว27เอา28เฮ้ยได้ A ได้ Q โอ้ย300,000อยู่เลยอะ เอากดข้ามไม่ได้10ลงผิดช่อง เอาละ2หมุน เฮ้ยได้เพิ่มอีก2หมุน ขาดทุน โหทุกคนได้ตั้ง30หมุนบ้าปะเนี่ย ไป 2M ไป บิด20,000นะ โอ้ได้10หมุนเอง ฮะ โอ้ ตายห่า ซื้อ2 ล้านจ่าย10,000กูจะบ้า ไปทุกคนรอบสุดท้ายแล้ว เฮ้ยพูดคลิป3 นาที คลิป3 นาทีเองอ่ะ คิว อ้าว โอ้ โอ้ได้1 ล้าน โอ้ยทุกคน ได้1.2 ล้านซื้อ2 ล้าน ไป 1M ไป เค โอ้ย เคลงอะไรช่องแรกอะ โอ้ยไม่จ่ายอีกแล้ว อุ้ย เท่าไหร่1.5 ล้าน โอ้คูณ35โอ้ไม่จ่ายละจบ ป้าจะไปตั้งล้านเอ้ยจะไปตั้ง2 ล้านทุกคน ไหนซื้ออีกรอบเลย ไป 2M เบ็ด 2M นะ ฮะเบ็ด 2M เบ็ด20,000สิ คิวคิว เฮ้ยเลิศเลิศ อ้าว ทำไมไม่ไหลอ่ะ คิวเปลี่ยนเอฟ ไม่ใช่คิวเดี๋ยวโอ้ยอะไรเนี่ยพูดไม่รู้เรื่องละ ไม่พูดดีกว่า โอ้ยนกร้องอะไรเนี่ย โอ้ทุกคนไม่จ่ายแล้วเนี่ย เฮ้ยท้อแท้ว่ะไหนไป 1M ไป ซื้อฟรีเกมนี่ มันมีโอกาสได้กำไรไหมเนี่ย จบ โอ้ยจะบ้า 400,000 อ่ะ คือซื้อ ไปนี่ได้กำไรรอบเดียวอยู่เลยนะ เฮ้ย เบ็ด400,000เฮ้ยเบ็ด400,000เออเบ็ด4,000นี่โอ้ย จะบ้าซื้อ400,000คูณ14อยู่เลยอะ โอ้ย จ่ายมาอีกสิ ฉันรู้ว่าแกจ่ายได้อีก แล้วหนึ่งหมุน อ้าวแล้วหนึ่งหมุน จบ มันก็ได้กำไรอยู่นะเนี่ย เบ็ด 4,000ซื้อ400,000ได้มา700,000ทุกคน ไปซื้อได้อีก1M ไปเลยโอ้ยลิ้นพันทุกคน ป้าดตัวคูณ3ตัว อันนี้ไม่น่าใจ แบบเวลามาคูณเยอะมันจะไม่จ่ายมันเป็นบ้า ดูดิ เฮ้ยไอตัวเขียวๆอะโอ้ เอ โอ๊ย น่ะ อ่ะทุกคน400,000ไป หมด โอ้ยได้ตัวคูณสามตัวเองอะ เหมือนเมื่อกี้เลยอะ โอ้ยไม่เป็นเคอะ โอ้ เหลือ400,000เหมือนเดิมอ่ะ ได้ตัวคูณสองตัว เออ400,000ได้300,000อ้าว โอ้ยทุกคนโอเค ไปดูโค้ดกันดีกว่าทุกคน ขาดทุนอีกแล้ว เล่นอะไรก็ขาดทุน จะบ้า นี่นะคะโค้ดของเราวันนี้ก็คือ KIHG2W20 นะคะทุกคน โอเคค่ะ ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะทุกคน วันนี้ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย